ทุเรียน ทุเรียนราคาถูกมาแล้วท่านผู้ชมทุเรียน แต่ไปดูราคาก่อน อาจจะเพิ่งมาหมดนะจะเพิ่งมาหมดนะใจเย็นๆ
พี่สร้างเรื่องให้หนูบ้างไหม
Tatarr พาเที่ยวมาแล้วมาดูว่าโลละเท่าไหร่
โล 3 บาท
120 120 บาท โอ้
เมื่อถึง300 ได้โล 3
แกะให้เรียบร้อย 120 บาท อาจจะเย็นๆเข้าคิวเข้าคิว
แล้วจ้าทุเรียนจ้า
ใจเย็นๆเข้าคิวเข้าคิว
กินคนเดียว ผัวไม่กิน ผัวไม่กินทุเรียน
สวยมาก120 บาท
เออ
หมดแล้วหมดเลยนะมาเร็วๆนะ
เออ
หมดแล้วหมดเลย
เข้าห้องน้ำก่อนนะไปล้างให้ลูกด้วย
โอ้โหสวยทุเรียนสวย
ล้างตูดเองยังไม่เป็นบอก
เป็นแต่มันไม่ยอมล้าง มันขยักขยง
ล้างก่อนไม่กล้าจับตูดตัวเอง
มันส้นตีน
ต้องไปรับที่โรงเรียน
ได้มันรังเกียจไอ้นี่ตัวเอง
เหนียวมือมันไง
ไปรับที่โรงเรียนแล้วก็จะไปขายของ
สวยสวยสวย
ล้างเป็นแต่มันไม่ยอม
เข้าไปยังเนี่ย
บอกว่า
อีกแป๊บเดียวมันก็โตแล้ว
ถ้าเป็นฉี่มันล้าง
120 120
ถ้าส่งวันที่1
นี่เป็นที่แหก
สแกนนะเนาะ
อ่านยังให้ดูด้วย
อ๋อไม่ดูสแกนนะ
เมื่อกี้จำไม่ได้ว่าให้
ก็ไปแดกไก่ดีมันแดกทำไมทุเรียน
ไม่ ไก่ฉีกมันจะแข็ง ประมาณนั้นแหละแข็ง
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
นี่กำลังแกะ สั่งไหมได้สั่งไหม
นอกนุ่มหน่อยเลย
ไม่น้องไม่นะ สั่งอุปกรณ์
กรอบนอกนุ่มใน
อันนี้
วันนี้แม่ค้าตัวจริงมาเอง
90 บาทเนาะ
บางทีก็เจอตัวปลอม
ก็
<laughs> อันนี้เจอตัวจริง
มันกรอบนอกนุ่มในเลยแหละ
ของเช้ามันหมดยังหนึ่งมาก
ไก่ฉีกแล้วมันหมดเลย
ไปขึ้นบ้านลูกไม่ได้ทุเรียนนะลูก
แกก็ชมฟ้าแล้วก็ชมแบบ
ได้ทุเรียน
จะเอาไปเลยนะลูกเลือก เห็นสอง
ได้ทุเรียนนะลูก
มาเด้อมาเด้อทุเรียนราคาถูก120
มาแม่มาทุเรียน 120
ที่เขารถเก๋งจอดตรงนี้แท็กซี่อะ
นี่กำลังห่อ
เหมือนพูดเหมือนเงินกู้เลย120
แพ็ค
แกกินได้เหรอนะแกป่วยอยู่นั่นน่ะ
120
ทุเรียน120คนว่าสิว่าโลละ120เหรอ 120พูดเหมือนเงินกู้เลยอ่ะ
อ๋อ
2.7 โลต่อเหลือ2.5 โลพี่ไม่เช้าก็โลละ100
อันนี้ช่างให้พี่หน่อย
ได้จ้ะดูเนื้อไหมพี่
ไม่ดู
ไม่ดู
ไม่ต้องแกะ
ไม่ถามเขาเราจะไม่ให้กำไรเลยเหรอ
<laughs>
อันนี้โล 9พี่
เอาลูกกูเรียกล้างสูตรนี่หว่ากูลืมเลยเดี๋ยวกูทำให้
เท่าไหร่จ๊ะ
ชิบหายแล้วด่ากูแล้วแม่กูด่า
มาเด้อมาเด้อ
228
228
เอา225
225มาเด้อมาเด้อ ได้ไปแล้วหนึ่งลูก200 กว่าบาทไม่แพง
หมดแล้วค่ะแม่จ๋าจ้า
ถูกถูก ไม่ต้องใส่ถุงจ้ะ เดี๋ยวพี่เก็บไปเลย
กรอบนอกนุ่มใน แม่ตะโกนซิบอกโล120นะไง
เขาบอกว่ากรอบนอกนุ่มในหนึ่งลูก
โลละ120
120 120โอเค กรอบนอกนุ่มในหนึ่ง พี่จะไปลง YouTube นะเนี่ยพี่ที่ไปถ่ายนะไม่ใช่นะ ไปลง YouTube นะเนี่ย
นี่เหรอไม่ก็ได้เดี๋ยวขอ
เดี๋ยวพี่ถ่ายเสร็จแล้วพี่จ่ายตังค์ให้นะ
ได้จ้า เออกรอบจ้ะ
โอเค นี่ซื้อมาลูกหนึ่ง2 โล 200 กว่าบาท ปาโถเห็นแล้วน้ำลายไหล
ฮัลโหลไปหาหมอวันไหนเนี่ย
จะดูน้องเขาปอกก่อน
21บ่ อีกหลายวันอยู่จะกินทุเรียนไหม
<laughs> จัดเลย
อ๋อจะไปหาหมอก็น่าจะกินนะน้องมันขายคู่มือ จ้า แต่หมอด่า
เดี๋ยวหมอด่าจ้ะ ปาดเห็นแค่ปอกก็น้ำลายไหลแล้ว
อันนี้เขาฝากซื้อเหรอลูกพี่ต้า
บีเขาฝากของพี่ลูกนี้พี่ของพี่ไม่แกะ ของพี่
ถ้าแกะเอง
พี่จะเอาไปไว้ให้มันสุกแล้วพี่จึงจะกิน
ไม่สวยมากเลย
ไหนเปิดดูสิ โอ้ สวยมาก น้ำลายหกเลยจ้ะจะบอกให้
ไลฟ์สดหรืออะไรเนี่ย
น้ำลายหกโอ้ YouTube
จะไปตัดต่อเหรอ
จ้ะไม่ต้องตัดหรอกเอาลงอย่างนี้แหละ ลงตามของจริงนี่แหละ
เอา ของแกง
YouTube โอ้ยสวยมากดูสิท่านผู้ชม เนี่ย2 โลกว่าเองนะราคา2 โลกว่าเองนะ
แล้วพี่ไม่บอกว่า ตั้งเยอะ
โล120ใช่ขอบคุณมาก
เออ
โอ
ชิบ้หายแล้ว พี่ก็ไม่บอกหนูเลยนะหนูด่าไปตั้งเยอะแล้ว
ว้าว สวยมากสวยมาก
ใส่เองค่ะ
อะไร
เรียกพี่เอกโอนตังอยู่แป๊บนึงเอา
อ๋อพี่นอนคือใช้ไม่ได้นะพี่โบ
ว้าว ดูสิดูสิ
อุ้ย
แป๊บนึงค่ะ
เนื้อสวยมาก
แป๊บนึงโอนตังอยู่
ญี่ปุ่น
โอเคอีกพูหนึ่งสุดท้าย
อีกกี้เพิ่งให้โอนให้ใครเนี่ย
สรัญญาสรัญญาบัญชีมัน
โอ้ โอ
คุ้มนะลูกเนี่ยกี่บาทกี่ลูกเนี่ย
้ 2 โล
2 โล 3อันนี้2
2 โลกว่าใช่ไหม
โอ้ถูกถูกถูก
โล
โอ้สวยมาก
โอนแล้วนะ
แค่เนื้ออย่างเดียวก็โลแล้วอะ
เนื้อเดียวก็โลหนึ่งแล้วอ่ะเพราะทุเรียนนี่จะเม็ดเล็กไงเม็ดไม่ใหญ่เพราะงวดที่แล้วซื้อมาเม็ดเล็กๆเลยแต่เนื้อมันเยอะ
เนื้อเยอะมากเลยแต่ละลูก
เนื้อเยอะแต่เม็ดเล็กใช่ ว้าวเอาไปส่งเขาใช่ไหม
ใช่จ้ะ
โอเค
รู้แล้วค่ะ
เอาไปให้เขาชิมดิเอาให้พี่ต้าชิม